วันนี้ก็ทราบดีอยู่แล้วว่าจังหวัดสมุทรปราการนั้นสถานการณ์ก็เป็นลำดับต้นๆของประเทศไทยนะครับ ทางอบจ.ทางสจ.แล้วก็เทศบาลทุกเทศบาลนั้นก็รวมใจนะครับรวมพลังกันในเรื่องของงบประมาณในเรื่องของ แรงกายนะครับก็ลงพื้นที่กันเต็มที่นะครับแล้วก็ขอบคุณภาคเอกชนนะครับน้ำมันกุ๊ก คุณเพชรหวังหลีนะครับที่ได้มอบน้ำมันกุ๊กให้เราได้จัดซื้อแอลกอฮอล์นะครับแล้วก็พวกเจลแมสนะครับแล้วก็ชุด ให้กับทางโรงพยาบาลนะครับวันนี้ก็ได้มอบแล้วแล้วก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการที่จะออกไปรับผู้คนในเรื่องของการติดเชื้อโควิด ในส่วนของเทศบาลในส่วนของอบจ.นะครับเราก็เต็มที่นะครับเราก็ได้ทำ โรงพยาบาลสนามนะครับวันนี้2ที่ก็ได้ขออนุมัติท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับในส่วนหนึ่งก็อยู่ที่ บางปลานะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะอยู่ที่หอชมเมืองนะครับแล้วก็ ตึกของเอกชนนะครับ5ห้องหน้าศาลากลางนะครับจะเป็นในเรื่องของดูแลเด็กเล็กนะครับครับก็เต็มที่ครับวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอบคุณเทศบาลนครสมุทรปราการทุกๆเทศบาลนะครับวันนี้ก็เต็มที่หอการค้าก็ลงมาดูกันเต็มที่ครับณวันนี้ในเรื่องของการรอวัคซีนนะครับแล้วก็คนที่ลงที่จะรับวัคซีนเนี่ย ก็มีพอสมควรนะครับก็เท่าที่ทราบก็ประมาณปลายเดือนหรือต้นเดือนนะครับที่จะได้รับวัคซีนครับ
หมอก็จะยืนบีบตัวนี้ให้แต่ตอนนี้หมอไม่ต้องยืนบีบเครื่องนี้มันจะทำงานเองขณะเดียวกันมันมีเซ็นเซอร์จับให้เสร็จบางคนบีบเนี่ยนะครับหายใจเราออกอยู่ดันไปบีบอากาศเข้าแล้วตายได้เลย
ครับ อ่า อ๋อ เป็น ครับ เป็นเครื่องตัวบีบแอมบูโดยเฉพาะ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ก็ทำงานโดยการแบบเอาพัดลมเข้าไปเป่าข้างในหมวกนะคะผ่านตัวกรองเชื้อโรคต่างๆนะคะข้างในความดันหมวกเนี่ยก็จะรู้สึกสบายเพราะว่ามีลมเป่าตลอดเวลานะคะว่าไม่เหมือนชุด PPE ที่เคย มีข่าวว่าแบบใช้แล้วเป็นลมอะไรแบบนี้
สบายใจ
เข้าเลย เดี๋ยวถ้า
ลองดูเลย
มันน่าจะล็อกอยู่
หมวก
ต้องใช้มันมีแก่
ตัวที่ต้องใช้ครับตัวหมวก
มันยังไม่ป่องเลยนะปกติมันต้องป่องกว่านี้นะ ใช่ไหม